สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักร้อยบน ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ เอาคลิปนี้ไปดูแนวทางของหลักร้อยบน ในตัวสูตรจะใช้แสนคูณ2บวกหน่วยบนบวก9คงที่มีค่าเท่ากับ x บวก1นะคะแล้วก็บวก1เราจะบวก1แล้วเดินไปทั้งหมด3ตัว1 2 3นะคะ มีหลักร้อยอยู่ทั้งหมด3ตัวนี้นะคะ อาจารย์คำนวณแล้วก็นำมาฝากให้ FC ของทางช่อง เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก309อาจารย์จะเปิดใบตรวจนะคะ309งวดนี้เลยเนาะ309เพราะฉะนั้นเราจะย้อนไป1งวด ใช้งวดที่ออก338นะข้างล่างออก06เป็นตัว กำหนดสูตร เดี๋ยวใช้ สิ่งไหนบ้างส่วนไหนบ้างของตัวเลขที่ออกมาแล้วนะคะก็ อาจารย์จะดูให้แล้วกัน รับรองถูกต้องแน่นอนนะคะแล้วก็แคปหน้าจอ เก็บไว้นะ พิจารณาตัวเลขนะ ตัวแรกเลยคือแสน 2 2 2เป็น4เอาเลข4มาเลยแล้วเราก็บวกกับหน่วยบนที่เป็นเลข8ตัวสุดท้ายเราจะเป็นเลข9เป็นตัวคงที่4กับ8เป็น12 2กับ9ก็เป็น11 1บวก1เป็น2แล้วก็บวก1เป็น3ทำแบบนี้ทุกงวด ออกมาที่309จะมีหลักร้อยติดมา1ตัวคือเลข3เป็นงวดที่1ต่อไปคำนวณงวดที่2งวดที่ออก309เปิดใบตรวจก่อนนะแล้ว2 2เป็น4เอาบวกกับหน่วยบนที่เป็นเลข9แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ9คงที่ 9 2เป็น18 8กับ4ก็เป็น12ก็ได้2 3 4 9 2 18 8กับ4เป็น12อ่ะ2 3 4ออก3 5 2เอาเฉพาะเลข3เนาะ หลักร้อย2งวด คำนวณต่อไปเป็นงวดที่3เปิด352หลักแสนห้าคูณ2เป็น10บวกกับหน่วยบนที่เป็นเลข2แล้วก็บวกกับ9คงที่0 2 9ก็เป็น11 1 2แล้วก็3 9ตัวคงที่นะแล้วก็ออก392เลข3นะคะ ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่4ตรงที่ออก392แสนห้าสองสิบ บวกกับหน่วยบนที่เป็นเลข2บวกกับ9คงที่0 2 9เป็น อ้าวตัวเดียวกันเลยเนาะ อันนี้เป็น3ใช่ไหมนี่ก็3แล้วก็2เหมือนกันโอเคตัวเดียวกัน นึกว่ายังไม่ได้เปิดเนาะ หลักแสนกับ หน่วยบนเนาะเลข2เหมือนกัน อันนี้แสนก็เดี๋ยวดูก่อนนะเลข9ลงออก392เดี๋ยวดูก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม309 392อ่ะมันหลักเดียวกันหมดเลยเนาะแสนก็ใช่ แสนก็ใช่หน่วยก็ใช่โอเค ก็เหมือนกันก็ได้ล็อกเดียวกันเลยแสนเดียวกันหน่วยเดียวกัน ออกมาที่246ต่อไปงั้นงวดที่5ตรง246แสนเก้าสอง18หน่วยบน6บวก9คงที่ 8กับ6เป็น14 4กับ9เป็น13 3 4 5 9 2 18 6แล้วก็9ถูกต้อง3 2 4นะ ต่อไปงวดที่6 5งวดยังเข้าอยู่นะงวดที่6ก็เปิดมาที่3 2 4ก่อน102 2 4แล้วก็หน่วยบนเลข4บวกกับ9คงที่4กับ4เป็น8กับ9ก็เป็น17 7 8 9ออก8 5 2เลข8นะ ต่อไปงวดที่7 8 5 2 108 2 16บวกกับหน่วยบนที่เป็นเลข2แล้วก็บวกกับ9คงที่ตามนี้เลย6กับ2เป็น8กับ9ก็เป็น17 7 8 9ออกมาที่8 6 5ใช่ไหม8นะ ต่อไปนะจะเป็นงวดที่8งวดที่8ตรง8 6 5 109 2เป็น18บวกกับหน่วยบนที่เป็นเลข5แล้วก็9คงที่ ทำการบวกกัน8กับ5เป็น13 3กับ9ก็เป็น12 2 3 4ออก3 5 6เราต้องการหลักร้อยที่เป็นเลข3อย่างเดินอยู่เนาะมันมาแบบนี้นะมันมา3แล้วก็มันลงมางี้3มันไม่ทะแยงมาแบบนี้เนาะแล้วมาแบบนี้ มันลงแบบนี้มันลงมาในแนวดิ่งนี่ ถ้ามันมาปื๊ดมานี่ใช่ไหมถ้ามันปื๊ดลงมานี่3แล้วก็มานี่แล้วก็จะต้องน่าจะเป็นเลข2แต่อันเนี้ยมันลงแนวดิ่ง จะดิ่งลงมาไหมหรือจะแยกซ้ายแยกขวา ลองคำนวณดูตัวเลขก่อน เป็น งวดที่9 งวดที่9ที่ออก356แสนก็คือ5หลักแสนเลข5มาบ่อยเนาะ มีเลข5เลข2เลข8หยิบจับลอตเตอรี่นะพยายามเอาหลักแสนที่เป็นเลข5เลข8เลข2เลข7มีอยู่แค่นี้เองนะซ้ำๆเนี่ย5 8 2 7มี9อยู่บ้างนะ9นอกนั้นไม่ค่อยมีแนวทางของหลักแสนเลยอาจารย์ก็รอแสนที่เป็น3อยู่ยังไม่มาเลยเนาะ ถ้าแสนเป็น3เมื่อไหร่อาจารย์ก็จะวิ่งเลยนะ แสนเนาะ5 2 10เราก็มาบวกกับ หน่วยบนนะคะแสน5 2 10หน่วยบนเลข6ตัวนี้เนาะยกมาเลย แล้วก็เราก็ตัวเดิมคือ9คงที่ คำนวณสูตรต้องทำเหมือนเดิมและจุดเดิมนะคะ ตำแหน่งผิดนิดเดียวนะตัวเลขก็เพี้ยนเลยนะ ต่อมาเราก็ทำการบวกกัน0 6 9ก็เป็น15 5 6หลายสูตรนะที่คำนวณออกมาแล้วได้กับ5 5กับ6อะสูตรเด่นนะคะ สูตรเด่นหลายๆสูตรด้วยกันนะ ที่อาจารย์จำอยู่ในสมองนี่ก็จะมีประมาณ 2-3 สูตรแล้วที่ได้2ตัวมาตัวเนี่ยมี5กับ6ถึง2สูตรด้วยกันเลย เด่นบนเนาะ5กับ6 5กับ6แล้วยังมีคู่ท้ายนะ คู่ท้ายที่ได้6 5เลยเนาะอันนี้หลักร้อยนะ อันนั้นเป็นคู่ท้ายนะอีกคู่หนึ่งก็คือ08อีกคู่หนึ่งก็คือ6556เลขตัวเดิมนี้เลยแหละ6556นี่มันก็65แล้วมันก็56แล้วจะ65อีกเหรอใช่ไหมนะ อันนี้หลักร้อยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลข7หลักร้อยตัวเดียวที่เป็นเลข7ก็มีนะคะระยะยาวด้วยเนาะเลข7ตัวเดียวและอีกตัวหนึ่งก็คือเลข4มันไม่ชนกันนะ มันหลักร้อยตัวเดียวไม่ชนกันแต่อันเนี้ย5 6 7อ้าวแล้วแต่คนชอบเลยนะจะเลือกทั้ง3ตัวนี้ก็ได้5ก็ดี เลขวิ่งตัวเดียวก็มีแนวทางของเลข5รู้สึกอาจารย์จะยังไม่ได้บวกให้ดูนะเป็นสูตรแบบย้อนงวดนะตัวเนี้ย แล้วเลข6ก็มีแนวทางของเลขวิ่งตัวเดียวนะที่เป็นเลข6แล้วก็มีคู่ท้ายที่เป็น65แต่อันนี้หลักร้อยมันจะเป็นแบบเบิ้ลหามหรือไม่นะจะเป็น656หรือ665หรือ566อะไรอย่างนี้ไหม แล้วลองไปดูครบ3ตัวบนที่อาจารย์วางไปให้นะ เดี๋ยวจะเทียบดูเนาะ เลข7ตัวเนี้ยไม่มีนะคะในครบ3ตัวบนเลยถ้ามันไม่มีแสดงว่าหลักร้อยตัวนี้อาจจะไม่ใช่นะตัวนี้เนาะไม่ใช่ แล้วก็เลข5เลข6 5มีนะคะท่านผู้ชม6ไม่มีในครบ3ตัวบนนะ แล้ว2ตัวบนมันจะมีแค่1 2 4 5 0ใช่ไหมมันจะไม่มี มันจะมีแค่นั้นเนาะ1 2 4 5 0ลองจับดูนะไหนแต้ม1ดีไม่ดีจะออกตัวต่ำๆด้วยซ้ำไปงวดนี้นะอันนี้ก็ต่ำอยู่นะลงมาข้างล่าง6ไม่มีเนาะ6 6ก็ไม่มีนะในครบ3ตัวบนก็จะมีเพียงเลข5ถ้าใครยืนครบ3ตัวบนนะ ใครไม่ได้ดูลองไปดูใน EP ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน EP ที่เท่าไหร่นะครบ3ตัวบน EP ที่แล้วนะ EP ที่35จะเขียนให้ตรงนี้ตอนนี้ก็ได้นะ EP ที่ 35วางไปเนาะ ใครยังไม่ชมไปหาชม วางในแนวทางครบ3ตัวบนไปให้ นี่แหละ ถ้าใครจะยึดสูตรนี้เป็นหลักในการจับ3ตัวบน เราก็ต้องมาเช็คตัวเลขว่ามันมีตัวไหนบ้างนะงั้นมันมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เป็นเลข5ตัวนี้ รอผล อาจารย์ฝากช่องนิดนึงเนาะ Me De Channel ใครอยากเป็นเพื่อนกับอาจารย์ก็ทักมาที่ Facebook นะคะในช่อง Me De Channel หรือในช่อง ในชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะ อาจารย์เขียนไว้ตรงไหนไม่ทราบแล้วมีคนขออยากเป็นเพื่อนนะคะก็ หรือว่า Facebook ภาษาไทยนะง่ายๆเนาะ เดี๋ยวบอกให้แล้วกัน อันนี้คืออะไร Facebook นะคะ FC ท่านผู้ชม Facebook ใครอยากเป็นเพื่อนอาจารย์ก็ทักมาได้ในตรงนี้เลยพิมพ์ ไปใน Facebook แล้วพิมพ์ภาษาไทยนะ ดูเอาเองนะคะแล้วแคปหน้าจอไว้ เห็นไหมเนี่ยอาจารย์เขียนไว้ตรงไหนเนี่ย นี่ตรงนี้นะ ไปที่ Facebook นะแล้วก็ไปกดตรงนี้เลยแล้วก็บวกทักมาเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ไปบวกเพิ่มเพื่อนให้ หรือว่ามีดีชาแนลก็ได้นะ Facebook นะ บวกช้าก็ขอโทษด้วยนะคะอาจารย์งานเยอะนะคะ หรือว่ามีดี ไม่ได้มีดีชาแนลเนาะมีดีสตอรี่ นี่นะอันนี้ก็ได้ หรือว่า Facebook อะไรล่ะ แป๊บหนึ่งนะ Facebook Facebook มีดีชาแนลเนี่ยเนาะน่าจะเป็น อาจารย์จำไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ Facebook แป๊บหนึ่ง โอ้จำไม่ได้นะเอาไปตรงนี้แล้วกันง่ายง่ายสุดแล้วอันนี้แล้วกัน คืออันนี้ ก็ทักเข้ามาแล้วกันนะโอเคเนาะ อ่ะ ไปดูนะว่า ครบ ทั้งหมดน่ะมันจะมีทั้งหมด7ตัวด้วยกันจะ5ตัวข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็น2ตัวท้าย แต่ทั้งหมด7ตัวเนี่ยมีโอกาสมาหลักร้อยได้ทุกตัวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเช็คไปแล้วเนี่ย5 6 7ถ้าเดินต่อจริงนะมันจะไม่มี6กับ7ในครบ3ตัวบนเพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเลข5ตัวเดียวให้เรา เลือกไปเลยนะมันอยู่ที่คนนะคะว่าใครจะตามที่สูตรไหนก็ ไปดึงที่สูตรนั้น ถ้าเกิดครบ3ตัวบนที่อาจารย์วางไปให้มันไม่เข้านะสูตรมันหลุดมันก็ไม่ถูกอยู่ดีนะคะแต่ถ้าถูกสูตรมันเข้า มันก็ต้องถูกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันจะเหลืออยู่แค่ตัวเดียวเอาเลข5อาจจะเป็น5ถ้าเป็น508นะที่อาจารย์วางไปให้ มันก็ไม่ได้นะเพราะว่า0กับ8น่ะมันจะอยู่เกินตัวเลขที่เป็น5ตัว ถ้าเป็น5 5 6หรือ5 6 5เลข6มันก็ไม่มีอยู่ดีในสูตรที่อาจารย์วางให้2ตัวนั้นนะ5กับ6มาตัวหนึ่งงวดที่แล้วได้ งวดที่แล้วได้6กับ5งวดนี้ได้5กับ6อะไรประมาณนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะหลุดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้อาจจะเดินก็ได้นะ เอาไปเลือกในเขาเรียกอะไรนะคะครบ3ตัวบนเป็นหลักแล้วกัน ตามนี้เลยเนาะ ถ้าเราเลือกจุดตรงไหนที่มันง่ายมันก็ จะจับง่ายนะแต่ว่ามันจะถูกตามที่กองสลากประกาศหรือไม่นี่อาจารย์บอกเลยว่าไม่มีใครทราบได้นะคะ อยู่ที่บุญอยู่ที่วาสนาอยู่ที่ดวงถามว่าเราก็รู้ว่ามันยากแล้วจะเสี่ยงทำไมก็มันชอบนะความชอบส่วนบุคคลนะคะเป็นความชอบส่วนบุคคลไม่มีใครไปบังคับใจใครได้นะคะเพราะว่ามันต้องใช้สตังค์นะคะในการ ซื้อนะคะลอตเตอรี่นะหรือว่าซื้อสลากนะ เราก็ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณนะคะในคำเตือนที่อาจารย์วางไปให้คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ